สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพุทธนะครับจากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาอยู่กับวันที่ 2 ของสายฟรี มั้ง <laughs> ของสายเกือบฟรีนะครับถึงวันแรกจะเป็นสายฟรีนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เป็นสายฟรีแล้วนะครับสำหรับ ID ผมนะครับทุกคนก็ได้ทำการ เติมนิดนิดหน่อยๆแหละได้ทำการเติมนิดๆหน่อยๆนะก็เลยไม่ได้เป็นสายฟรีแล้วนะครับทุกคนสำหรับวันที่2นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าผมเติมอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็จะพามา สุ่มตั๋วนะครับทุกคนก็มีตั๋วแดงอยู่66ใบนะอันนี้คือดองไว้สุ่มวันที่2นะครับแล้วก็มีตั๋วเหลืองอีก36ใบนะส่วนตั๋วม่วงขอดองให้ถึง10ใบก่อนค่อยมาเปิดละกันนะครับสำหรับตั๋วม่วงนะแต่ว่าผมก็เปิดไป 3-4 ตั๋วแล้วนะ <laughs> ก็ไอ้นี่ไปนะกดไปเล่นๆนะครับ 3-4 ตั๋วแล้วนะก็ ตอนนี้ตัวละครนะครับทุกคนที่ผมเติมไปนะ เป็นฟูบุกิร่าง SSR นะครับทุกคน
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
เพื่อเอามาให้มันแบกทีมนะครับสำหรับไอ้เจ้าฟูนะนี่เป็นตัวที่ผมว่าคุ้มมากๆนะประมาณ330 บาทปะประมาณนั้นนะครับทุกคน สำหรับตรงนี้นะถ้าไปเติมในร้านก็น่าจะถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ที่เราไซตามะขยันวิทย์จัง เวล30นะครับทุกคนมันจะมี ตรงนี้เข้ามาเพิ่มนะ โบนัส อยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับทุกคนคัมภีร์นะครับ EXP นะครับทุกคนก็จะได้เลเวลเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับ ราคาประมาณ30กว่าบาทนะครับทุกคนสำหรับคัมภีร์นี้นะสายเร่งเลเวลไม่ควรพลาดนะหรือว่าแบบสายเติมน้อยหรือว่าสายเติมเยอะเขาจะเติมตรงนี้กันหมดนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้เร่งเลเวลให้มันขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมเวล35นะครับทุกคนจริงๆกว่าจะ35ได้นี่คือตอนนี้นี่ถ้าเป็นเล่นสายฟรีนะครับแทบจะยังขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้นะเนี่ยพลังงานผมก็ยังไม่ได้อัดขนาดนั้นนะเนี่ยยัง250อีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ยัง อะไรนะ ตรงนี้ ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวขอกดรับก่อนนะ โอเคได้ปล่องม่วงนะตรงนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับเนี่ยได้ประมาณ360นะแล้วก็ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ2,888 เพชรผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับแล้วตอนนี้เวล35แล้วคือแบบเลเวลเร็วมากๆนะผมว่าน่าจะจบ36 37ได้อยู่นะสำหรับวันนี้นะแต่ว่าตอนนี้อ่ะไซตามะขยันวิทย์จังเลยวิดพื้นเนี่ย ไม่เหนื่อยบ้างหรอฮัลโหลโอเคก็ให้ไซตามะมันวิดพื้นไปก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟนะน่าจะเป็นที่เน็ตผมแหละมาทุกคนก็มันวิดพื้นไม่ยอมหยุดสักทีนะครับจนต้องได้รีเกมนะครับตะกี้นะก็มาต่อกันเลยนะครับทุกคนตะกี้พูดถึงไหนแล้วพูดถึงไอ้เจ้าคัมภีร์นะครับทุกคนตรงนั้นมันควรที่จะเติมอยู่แล้วนะแล้วก็เมื่อวานนะครับผมลืมบอกว่าต้องซื้อตรงนี้นะครับตรงไอ้พลังงานนะครับใครที่ลืมเฮ้ยหรือว่าผมบอกไปแล้วถ้าใครที่ลืมซื้อก็อย่าลืมมาซื้อตรงนี้นะอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมพามาสุ่มก่อนละกันนะครับทุกคนก่อนที่จะไปพูดเรื่องไอ้นี่อีกนะในการเล่นวันที่2อีกนะครับทุกคนมามีตั๋วอยู่66ใบนะแล้วก็ตั๋วเหลืองอยู่36ใบนะเดี๋ยวผมขอสุ่มตั๋วเหลืองไปก่อนละกันนะสำหรับ36ใบนะเพราะว่าผมสุ่มยังไม่ได้SSR เลยนะผมขอกดข้ามไปเลยละกันนะสำหรับตู้ตั๋วเหลืองนะได้เป็นสีม่วงนะกะอุ้ยเฮ้ยโอเคได้เป็นคอจีนัทมานะครับถือว่าโอเคมากๆนะเดี๋ยวผมกดอันนี้เลยกดแชร์ก่อนโอเคไป20ใบนะครับทุกคนในวันนี้ขอมีสีทองนะไม่ตัวอะไรก็ได้แต่ว่าเป็นสีทองก็พอสำหรับตู้ตัวเหลืองนะภูริก็ได้อะ <laughs> อย่างน้อยเราก็เอามาปลด figure นะครับทุกคนไป30ใบนะเราก็ต้องไปกันต่อนะครับทุกคนปึ๊บเฮ้ยได้ม่วงมาอีกโอเคอย่างน้อยก็ตัวใหม่ก็ถือว่าโอเคแหละเพราะว่าเราจะเอามาปลด figure นะครับอึ๊บอึ๊บโอเคไม่ได้ SSR นะสำหรับตู้ตัวเหลืองนะครับมาตู้ตัวส้มนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเชิญตู้ปกติแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัวจำกัดนะไป10ใบแรกนะครับทุกคนมาลุ้นกันนะครับทุกคนว่าจะได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่าถ้าอยากได้จริงก็พวกโกเคสึกาโร่แหละทุกคนแบบวัคซีนแมนร่าง2อะไรแบบนี้ได้เป็นด็อกเตอร์จีนัทมาอีกแล้วนะครับทุกคนเอาไว้น่าจะให้เรามาอัพดาวแหละสำหรับด็อกเตอร์จีนัทนะแล้ววันนี้กีมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันแบบขยันวิดพื้นจังอะทุกคนดูดิวิดพื้นอีกแล้วแล้วก็อย่าบอกนะว่าวิดพื้นแล้วไม่หายอีกอะถ้าวิดพื้นไม่หายก็ต้องรีเกมอีกอะทุกคนอ๋อโอเคหายนะตกใจไม่รู้ว่ามันเป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นที่เน็ตผมนะแต่ว่ามันก็ปกตินะเน็ตอ่ะกดข้ามไปวิดพื้นอีกแล้วแล้วก็แสงสีทองมาหรือเปล่ายังไม่มีนะครับทุกคนเดี๋ยวนั้นแบบนี้เราก็จะรู้ได้ไงว่าจะมีแบบ SSR มาหรือเปล่านะถ้าแบบไซตามะจะวิดพื้นนานขนาดนี้นะไป30ใบนะครับถ้ารวมก็เป็น60ใบแล้วนะมาเดี๋ยวผมขอกดต่อยแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหไม่มีกระตุกเลย ต่อยไป อันนี้ก็คือแบบ roll ที่60แล้วนะ roll ที่60 70แล้วนะทุกคนสำหรับการสุ่มตัวเอ้ยตู้นะตัวอะไรล่ะตู้ปกตินะครับทุกคนก็ยังเป็นสมายแมนนะครับยังเป็นร่างเอ้ยยังเป็น SR นะ SSR ก็ยังไม่มาเห็นโผล่เลยนะแล้วก็ไซตามะก็วิดพื้นเหมือนเดิมนะครับทุกคนเมื่อไหร่มันจะหายเนี่ย เมื่อไหร่มันจะหายนะโหลโอเคทุกคนเดี๋ยว อย่างเงี้ยน่าจะต้องรีเกมอีกรอบแล้วมั้งนะทุกคนเดี๋ยวผมขอรีเกมแป๊บ ทุกคนตอนแรกว่าจะรีเกมนะกดหยุดคลิปไปแล้วแต่ว่าอยู่ๆมันก็ได้พอมันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปโลที่70น่าจะมีสีทอง ประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะมาหรือเปล่าต่อยไปรอบนี้สีทอง เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่ามันแปลกๆได้เป็นทำไมโอ้โหได้เป็น Hammerhead นะคือผมว่ามันแปลกๆนะ ผมเปิดไปกี่โลแล้วเนี่ย คือผมเปิดไปประมาณ70-80 โลได้แล้วมั้งเอ้ยไม่ใช่ 7-8 โลได้แล้วมั้งประมาณ 70-80 ใบนะเดี๋ยวขอไปดูก่อน แล้ว SSR ผมยังไม่โผล่เลยนอกจากตัวเดียวก็คือตัวแรกที่ได้นะทุกคนตอนนี้คือ SSR ยังไม่โผล่มาใน ID เลยนะโอ้โหเกลือไปไหน60ประมาณ70-80นะเพราะว่า88โอเคประมาณ70 70ประมาณ7ใบเอ้ย7โลนะ เนี่ยผมยังไม่ได้ตัว SSR อื่นเลยทุกคน เนี่ย ดูได้แค่งูอ่ะอันนี้ก็แจกอันนี้แจกอันนี้เติมเนี่ย เฮ้ย GM จ้องจะเล่นคุณอีกแล้วหรอ มาทุกคน80มันต้องมาแล้วนะ <laughs> มันต้องมาตั้งแต่60แล้วอันนี้80แล้วนะ ทำไมมันเกลือขนาดนี้โอ้โหต่อยไม่มีกระตุกอีกแล้วทุกคนแล้วแต่ว่ามีวิดพื้นอันนี้ไม่เกี่ยว ไม่รู้ว่าเป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เน็ต อันนี้ต่อยไปประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะมาเรียบร้อยแต่สีม่วงเปิดมาก่อนจะได้ตัวอะไรฮีโร่คลาส A ที่ปรากฏตัวในตอนนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยตัวอะไรเนี่ยสเน็กหรออ๋อสติงเกอร์นะโอเค สีทองแห่งโคโนฮะเอ้ยเมทัลไนท์หรอ ไม่หรอกมั้ง โน โอเค โอเคแสงสีทองแห่งโคโนฮะไหมล่ะ แสงสีทองแห่งโคโนฮะเลยได้เป็นแทงท็อปใจเกเล่นะครับทุกคนโอ้โห จบกันปะอีก10ใบนะ10ใบสุดท้ายนี่น่าจะไม่ออกแล้วแหละ โอ้โหแปลกมากเลยแบบเซิร์ฟนี้ ไม่ออกตัวจำกัดมานะปกติมันจะออกตัวจำกัด มาแล้วนะประมาณ 60-70 ใบก็คือมันเล่นคุณอีกแล้วอะมันจ้องจะเล่นคุณอีกแล้วอะ GM อะ ด้วยความยินดีเอ้ยได้ไอ้เจ้า ตัวนักมายากลมานะ ถือว่าโอเคนะ เอาไว้กันแบบพวก คุบุกินะครับ พวกสนามพลังนะ แล้วก็ มาตรงนี้เราก็จะรับได้อีก เอ้ย เราจะได้สุ่มไปอีกรอบหนึ่งนะ เราสุ่มมา 86 ใบแล้วนะครับทุกคน มา เราขอสุ่มอีกรอบหนึ่งไปเลยนะครับทุกคน เราก็ขอกด ต่อยหมัดไปจากไซตามะ มีกระตุก มันต้องมีทองนะ โอเค ต้องตัวจำกัดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวอะไร ข้าคือคนที่พวก ใจเกเรอีกรอบหนึ่งโอ้โห ได้หมัดด้วงอสูล่านะ เฮ้ย มันต้อง ถ้าได้ด้วงมันต้องได้ลูกแก้วแล้วนะ ตอนผมสุ่มตัวม่วงอ่ะ ขอดีๆนะครับ GM ฮัลโหล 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 มันเกลือเกินไปแล้ว ฮัลโหล โอ้โห เดี๋ยวบูทไม่ใส่ GM เลย โอ้โถเอ้ย ได้แต่ตัวอะไรเนี่ย ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน ได้ด้วง ได้อะไรนะ เมื่อกี้ได้ด้วงกับ ตอนแรกนึกว่าพี่ดำนะ ดูร่างกายอะไรอะไรนะ นึกว่าพี่ดำ ถ้าเป็นพี่ดำ น่าจะโอเคกว่าดู ทุกคนก็ได้เป็นแทงท็อป แล้วก็อาซูล่าคาบุโตะ มาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่มีตัวใส่ เอ้ย ไม่มีตัวให้เปลี่ยนนะ โอเค มาทุกคนก็เดี๋ยววันที่2นะครับ ควรซื้อพลังงานถึง ตรงนี้ซื้อพลังงานผมยังจะซื้อเหมือนเดิมนะก็คือ 250 250 2 รอบนะ ส่วนตรงนี้นะครับ ป่องม่วงผมก็ซื้อ2รอบนะ โกก็ซื้อรอบหนึ่งนะ ป่องม่วงนี่ ซื้อ2รอบประจำอยู่แล้วนะครับทุกคน แล้วก็สำรวจตรงนี้นะท้าสู้บอสนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนรีรอบหนึ่งนะ รีเอาตรานะครับ หรือว่าใครจะไม่รีก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวผม จะรีนะครับ ผมเล่นเหมือนเดิมอะ เล่นเหมือนเดิมแค่แบบมีพวก EXP พวกอะไรมาใหม่นะ แล้วก็วันนี้แจกตัวแดง 10 ใบนะครับ ทุกคนก็ใครที่สุ่มแล้วก็ได้ตัวดีๆ ก็สามารถมาขิงคนเกลือๆแบบผมได้นะ ID ที่ตัวเองจะเล่นในเกลือเกลือ ID ที่แบบ ไม่เล่นน่ะ สุ่มเล่นๆน่ะ ได้กาโร่ได้แบบโกเคสึได้ตัวจำกัดดีจ้าง <laughs> พอ ID ตัวเองเล่นไม่ได้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็ดูเอาพลังงานเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนใครเป็นสายฟรีนะครับทุกคนอยากให้ตั๋วทัน 220 ใบที่จะได้ปู่บอมก็ ดองเพชรไว้ แล้วก็อย่าลืมมา อุ้ย เก็บตรงนี้ได้ ขอเก็บก่อน อย่าลืมไปซื้อตั๋วแดง 888 ด้วยนะครับ อยู่ไหนเอ่ย 888 มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ อย่าลืมซื้อแพ็คนี้นะ888นะ5ใบ ได้5ใบนะก็โอเคนะ5 5 25นะก็ได้มา25ใบนะก็ เอามาสุ่มตรงนี้นะก็ ผมว่าได้คุ้มอยู่นะเฮ้ยแต่ว่าสุ่มอีก4ใบผมจะ ได้ตั๋วม่วงเอ้ยไว้ค่อยคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับตั๋วม่วงนะก็โอเคนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับวันที่2นะครับทุกคนแล้วก็ก่อนจะจบคลิปกันไปเดี๋ยวผมขอสุ่มหา ตบสักคนหรือว่าโดนเขาตบก็ไม่รู้นะอ่ะขอเลเวลเท่าๆกันประมาณ35นี่เอาคนนี้เลยแล้วกันนะพลัง61,000นะน่าจะเยอะกว่าผมนะผมน่าจะประมาณ50,000นะมา ก็ก่อนจะจบคลิปกันไปก็ขอสุ่มหน่อยแล้วกันนะครับไม่มีคนทักมาให้ผมตบเลยนะ โอ้ยเขามีกาโร่นะครับทุกคนมาเป็นมูมิงไรเดอร์ผม buff ให้ฟูบุกินะแล้วก็กาโร่เขาคิงหัวขึ้นกลับมามูมิงไรเดอร์ผมนอนเลยนะแล้วก็ฟูบุกิก็ปาดไป 150,000 damage นะนอนทิ้งเต้งไปกาโร่ก็เคียงหัวขึ้นกลับมานะครับเจนอสผมก็ยิงไประเบิดปืนจากกวนอาซินโคเซนโคยิงไป 15,000 damage หรือเปล่าตะกี้แล้วก็เขาก็ยิงส่วนคืนกลับมา 100,000นะเฮ้ย นี่มีโอกาสเพได้เลยนะเนี่ยแต่ว่ามีไอ้เจ้าเมดูซ่า stun อยู่นะครับทุกคนก็โอเคเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันที่2นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้คลิปนี้ก็น่าจะลงวันเดียวกันกับวันแรกนะครับทุกคนเพราะว่าวันแรกผมลงไม่ทันนะวันคลิปนี้ก็อาจจะลง late นิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าเพิ่งอัดเพิ่งฟาร์มเพิ่งตัดนะครับตื่นสายนะวันนี้ก็ ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ